ก้มตัวลงก้มกราบแด่พระเจ้า เมื่อเปาโลพบพระเจ้า เขาเองนั้นก็ทนแห่งพระสิริของพระเจ้าไม่ได้ เขานั้นได้ตาบอดไปซะ เวลานี้พระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นได้ถวายตัวของเราแด่พระเจ้า ให้เราถวายตัวแด่ที่นั่งของเรา พี่น้องมีโอกาสที่จะนั่งลงหรือว่าคุกเข่าที่นั่งของพี่น้อง หรืออยากให้ เราหันไปกลับหาพระเดิมของเรา พระเดิมอยากจะให้เรานั้นกลับไปหา แต่เราจะมีพระเจ้าเดียว หัวใจของเรานั้นเป็นของพระเยซูแล้ว พี่น้องเวลานี้เอามือวางไว้ที่หัวใจของพี่น้อง เราจะมอบถวายหัวใจดวงนี้ แบบ 100% กับพระเจ้า จนไม่มีที่ว่าง สำหรับความสงสัย จนไม่มีที่ว่าง สำหรับพระอื่น ที่ผ่านมา เราอาจจะเผลอ เราอาจจะสงสัย หรือเราอาจจะ มีความเชื่อ บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เรานั้น ไม่เข้าใจพระเจ้า จริงทุกข้อทุกตอน พระองค์พร้อมจะโอบอุ้มเราเสมอ พระองค์พร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นเช่นไร มอบถวายดวงนี้ มอบหัวใจดวงนี้แด่พระเจ้าด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้า เวลานี้เป็นเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พบพระเจ้า พบพระคุณพระเจ้าอย่างเต็มขนาด ขอพระองค์โปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ทั้งหลายณที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระเจ้า ขอพระองค์ต้อนรับข้าพระองค์ทั้งหลาย คืนสู่ครอบครัว คืนสู่ความเป็นลูก บริสุทธิ์เพราะการประกาศของพระเยซู ใช่หาด้วยการกระทำของเราไม่ เพราะเทียบกับความดี ของเรา เราเอง ความดีของเราเปรียบเสมือนเพียงผ้าขี้ริ้ว ถ้าไม่ได้รับการทรงไถ่ของพระเยซูเราจะบริสุทธิ์ได้อย่างไรเรา วันนี้เราจึงกล้าประกาศว่าเราบริสุทธิ์ เพราะว่าการประกาศของพระเยซู เพราะการทรงไถ่ของพระเยซู ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์จะให้ไถ่เรา ให้เรามั่นใจว่าบาปทุกบาปที่เราทำในอดีต พระองค์พร้อมที่จะอภัยให้เรา ขอเพียงเราสัตย์ซื่อ ขอเพียงเรากล้า ขอโทษกับพระเจ้าพระองค์ทรงเที่ยงธรรม จะยกโทษความบาปของเรา และพระองค์ทรงบริสุทธิ์